สวัสดีครับ พี่น้องครับชมพระเนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ไพ่ตองนะครับเก้าชั้น สมเด็จเก้าชั้นไพ่ตองนะครับเนี่ยถ้าเรานับก็จะได้เก้าชั้นนะครับนี่ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับสมเด็จเก้าชั้นพิมพ์ไพ่ตองเนื้อผงยาจินดามณี สวยงามนะครับสวยงาม ดูง่ายนะครับ ผงยานั้นจะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยใช้ดมเอาก็ได้ครับนี่ฮะดมก็จะปรากฏกลิ่นหอมนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์มากๆด้านหลังก็จะมียันนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อหานั้นสวยงามนะครับสวยงามมากๆพี่น้องครับ สวยจริงๆครับผม นี่ฮะ งดงามนะครับ สมเด็จเก้าชั้นหลวงปู่บุญนะครับ